กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สู่คู่สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวนวลสายลุยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามาพบกับสาวนวลมื้อนี้ก็บ่เห็นหน้าเห็นหนวดสาวนวลคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าทางโทรศัพท์ของสาวนวลก็มีปัญหาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ่ายได้แต่คลิปเดียวเนาะคลิปที่สองก็คือว่าเต็มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่สามารถถ่ายได้เนาะ ก็เลยว่าทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องไปหน้าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าจังใดก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าทางสนองก็สิไปพุละไปหาทางสร้างเนาะบ้านเดียวกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าเฮ็ดเฮือนทางบ่าวพัดเพิ่นเนาะไปโอไปลมหรือว่าไปลิ้นน้ำเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าได้มาแล้วเนาะก็ต้องไปแวะหาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้มาครั้งนี้ก็เฮือนซานลานแปนเพิ่นโอ้พ่อพี่น้องเอ้ยจนอยากแล้วเนาะทางบ้านบ่าวพัดเพิ่นอืมโอ้สบายดีเด้อ <laughs> ป้ามาคราวนี้จนอยากแล้วเนาะอืมพ่อพี่น้องเอ้ยไวอีดีอันนี้สองมือสามมือสอดปุดไก่สิห่มสิห่อและอันนี้
แกสิ
<laughs> อ่าตัวเนาะโอ้ใส่ประตูเรียบร้อยอืมโอ้อย่างเลาะๆมันก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยอืมขุดห้องน้ำเรียบร้อยอันนี้ไวดีเนาะนี่ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ช่าง
เด้อกินเข้ามา
กินข้าว
ตามโฮม
<laughs> เออ
สบายด
โดยสบายดี
ี
อ่ะ มะเกียว ซื้อมะเกียวมาฝากมื้อนี้
มันเกี่ยว
เกียวเฝ้า
ได้ว่ามันเกี่ยวอ่ะ
เนี่ย ฮะ
กินได้อยู่
มันยังสาเขาเอิ้นนี่
เอา
หัวหัวมันเผา
ว่าของ ว่าของมันแก้วเนาะมันแก้วกินไม่ได้
<laughs> บ่ผิดเด้อเนาะผู้ให้ก็ได้ <laughs>
มันว่าของแก้วนะ เออ
พอได้นั่งกินกรอบๆแก๊บๆอืมฝนตกแรงบ่มื้อนี้
บ่เลยผมนี่ผม
อืมบ่มีฝนเนาะ
ได้
พอดินได้ ไวขนาดเนาะป๊าโต
มาหลายมื้อเห็น
ได้สามมื้อ <laughs> สามมื้อยังว่าเฮิง ตีแล้วนะภายในสองอาทิตย์เนาะ ถือว่าเรียบร้อย แต่นี่ก็สองสามมื้อยังโอ้โหสิหุ่มเลยนี่
มาสามมื้อให้กันจำกันก็เป็นเดือนนะคือเหิงเนาะ
บ่ มันเหิงบ่
เหิง
<laughs>
มาสามมื้อ
เออ คือนั้นแล้วแท้ติ
แล้ว
สี่มือห้ามือ
โอ้ยอยากได้ติปบ่นี่เนาะ ว่าแหน่
สามมือหรือบ่ใช่
<laughs>
สี่ห้ามื้อแล้ว
แล้วอยู่ดอกค่อยเป็นค่อยไป เออบ่แฮงเนาะบ่ลองหลังคาใหม่เบิ่ง
ดี ถ้าอยากนะ ดี
อืม
ร้าน คนแข่งกับบ่เปียกหรอก ทั้งบ้านแห้งบ่
แฮงอยู่ใดทางบ้านเรา เพราะว่าตกจักโมงก็ประมาณสาม สามสี่โมงเช้านี่แหละ
นี่สี่โมงเมื่อเช้านี่นะอยู่ที่นะลุก
อืม
สี่โมงเช้า
อ่าสิพร้อมเดียวกันหั้นแหล้ว
อืมทางบ่แห้ง
แม่นๆทางบ้านแฮงอยู่
เก็บ เอาเสื้อผ้าไว้เก็บมาแล้วเช้า เนาะ
<laughs>
เดี๋ยวแต่มันแห้งเพื่ออะไรมีมันอยู่แล้วอยู่กับเตามันเปียกก็ได้
อยู่กันจักคนน่ะกระต๊อบน่ะ
หก เจ็ดเจ็ดอยู่เจ็ด
อืม นอนในนำกันเบิดบ่
รวมกัน
อื
ผู้เป็ดเนี่ย
ม
คนแยกนอนน่ะแยกมานอน
<laughs>
ผู้ใหญ่เพิ่น
แม่นมันปลุกอีกกระต๊อบหนึ่งเนาะ
ไปก็ไปเนาะ
หมุนไปแล้วเนาะหมุนนอนไปก่อน
จักเนาะก็คนนอนใกล้กันแล้วคืนนี้คนหนี
อืม ว่าแล้วเราก็อยู่ชั่วคราวอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
จักเอาฝนสิตก จักเอาฝนสิห้ำเบิด
<laughs> อืม
เอ้าก็ยังว่าคนผ้าผ้าเดือมผ้าเดือม ผ้าเดือมบ่ประตูดอก
<laughs>
ผ้าเดือมมากมากแท้มือ
มันร้อนอีหลีเดะเมื่อวานนี่เนาะ
อ่อน
อ่อนไหม
ร้อนแรงอ้าวแรง
เออแต่เออแต่เออสบายดีเด้อเออเด้อ
โดยสบลืมสบายดีอ้าว <laughs> อาว่าแต่เฮ็ดเวียก
สบาย เรียกบ่
ได้มากระโดดเนี่ย
อาแล้วก็เอาของฝากของต้อนเมือต้อนลูกต้อนเมีย
ว่า
<laughs>
มันจะได้อ่ะ
เออ เทื่อละตอนตินี่บ่จ้างเทื่อละตอนบ่
แม่นตัวนี้มัน จ้างก่อก่อน เอาเพิ่นสิต่อเลยแหละเพิ่นเอาปูนมาได้นะ
โอ้ ได้ว่าอ่าสาบแล้วก็ต่างหากอีก
แม่น
อืมเทื่อละตอน
ขั้นตอนเนาะ
บ่ได้เหมาเนาะ ก็ส่ำเหมาได้แล้วบ่ดัง
ไปซำหมอแล้วมัน
แม่น แต่รับติปอันเทื่อละขั้นตอน
ในขั้นตอน ไปเฮ็ดหลายคนเนี่ยมาเฮ็ดสามคนหมดคือบ่ไหว
บ่ม่วนบ่หรือว่าแนวใด
บ่ม่วนแน่บ่ไหวแน่
บ่ม่วนแน่ <laughs> บ่ไหวแน่ เออก็อิงตามเราน้อยเราหลายคนหั้นแหละ
เอา
แต่ว่าตีตีงานรวมกันบ่
แม่น
อืม
มัน
แต่ว่าแยกกันเฮ็ด
แยกกันเฮ็ด อยู่กันหลายโพด แปดคน
<laughs> มันง่ำกันเนาะ
เหงากัน
เออ <laughs>
แยกกัน
อันนี้แหละไวสามคนถือว่าไวเดะนี่
มาซ่าเลย
โอ้ยหลายคนก็หลายคนแบบมันง่ำกันซื่อๆ
นี่ก็เออสามคนนี่เฮ็ดไผเฮ็ดมันเด้มันกบก็ตั้งผู้เดียวมันก็
เออ
เฮ็ดไผเฮ็ดมันกบเนี่ย
<laughs> อาหน้า
ไปเบิดเนี่ยตั้งเอาเอง
หน้าที่ของไผของมัน
ของไปของมันบ่ได้ช่วยใครอีก
<laughs> คักเนาะ
นี่ไปช่วยใคร
อันนี้แล้วไว ใครก็ว่าโอ้ยจับอันก้อนขึ้นมาก็ผู้หนึ่งบัดเอาปูนใส่ผู้หนึ่งบัดจับก้อนนั้นใส่มันแบบง่ำกันซะบาดนี้ นี่คะแนคนละอย่าง
เอาข้าเข้าปากกันเนาะสมอย
<laughs>
มาหลักเมื่อป้ากันเนี่ย มันยังอยู่
เออเออเป็นคนคนละเจเนาะ
เฮ็ดเจ๋ครับ
เป็นคนละเจละบ่อนอืม อันนี้ก็เทคานก่อปิดนี่ก็เรียบร้อยแล้วนี่
เล็กยังบ่มา
โอ้ทาเหล็ก
ยังรอเด็กคนนี้หน่อย
เพราะว่าใช้เหล็กเบิดเนาะ
แม่น
เที่ยงบ่เที่ยงก็แนวเองแล้วเนาะบ่มีไผเบิ่งช่วย
อืม
<laughs>
เห็นมีคนมาเลยมันสมอยอยู่เลย ก็เห็น
<laughs> มาสวยมื้อนี้พากันมาสวย
มือสีมันมามาผู้เดียวเพิ่นเนาะ
มาผู้เดียวข้อยก็มาผู้เดียวคือกัน
เออ
ไล่ก้นกันมานะ เพิ่นถามอยู่กี้นี่ว่าไผมาก่อนมาหลัง เอ้าจักแล้วเฮ้ยว่ะ <laughs> เออมาฮอดหว่างสิบเอ็ดโมงนี้
อืม
เพิ่นก็ว่าสิบเอ็ดโมงเอ้าส่ำกันแล้วซะว่า แต่ว่าเพิ่นอาจสิมาแบ่พี่เด้อติบ่
สีนะ
แม่น
อืม
อืม
มันไปใส่มาพี่เด้อ
อันนั้นบ่แบ่ทางหมู่บ้านแม่น้องหมวยพู้น ต้นกระเทาะกระทันพู้น
อืม
ดังนั้นแล้วแล้วนี่ดังที่สองแล้วสิแล้วบัดนี้
ครับครับ
อ่าเมียโทรมาแล้วบัดนี้
ไป แม่ตา
<laughs>
อยู่ตรงบ่ อืม
เอาน้ำน้ำมาให้ อืมเออจะชื่อตำบักหุ่งมาให้ให้กินนี่ พัดนะ อืม
เอาแล้ว
โอ้ยยังแบบครึ้มๆเด้คือว่าบรรยากาศก็คือยังเช้าอยู่อะ
ทำเลยเนาะ
เออค่ำได้เดะนี่บ่ายหนึ่งบ่ายสองได้เดะนี่ บ่ายสองโมงเนี่ย ไววันเวลาก็ได้คือว่าแหละ ถ้านอนตื่นสายเนี่ยมาเบิ่งห้วยตกใจแล้ว ไวแท้ว่ะ <laughs>
เออ
งานพวกนั้นเนี่ยออกมาต่อยพี่
อืม
ทางนี้เลยจะเลี้ยวก็ทางนู้น
จะไรแล้ว
โอ้เรือนหลังนี้บ่ของอันเอื้อยเพ็ญน่ะบ่
แม่น
อืม
พวกนั้นเดียวกันใช้อยู่เขามาซอยเหรอ
<laughs>
มันเมื่อยอยู่นี่
จักไผสิแล้วก่อนกันเนาะ <laughs> บ่มีนายคุมคุมตัวเอง
คุมตัวเอง
อา
ตื่นมา กินข้าวนำแบบพากันมาทำพากันย่างเมื่อ
<laughs> โอ้ย่างเมื่อบ่นี่นะ
โอ้ย่าง
โอ้รถป้าไม่พุ่นหรือว่าแนวใด
มันมีรถ
โอ้บ่มีรถ
ขี่รถเพิ่นมาเด้
โอ้ขี่รถใหญ่มา
แล้วก็ แล้วก็เลื่อนนะแล้วก็
โอ้บ่ได้เอามาติ
บ่ได้มามา
น่าจะเอามาใช้จักอ่าคันหนึ่งเนาะ
บ่ได้เอาหยังเบิด
อืม ขี่รถใหญ่มาพากันโตนลงนี่แล้วก็แล้ว
มีรถมันก็ไปดี
<laughs> โอ้ไปดีบ่โอ้ยไปดีได้ก็บ่ได้เดะ
เอ้ยแต่แต่บ่มีรถมันไป
เมียอยู่บ้านร้ายเดะ
ไปเฮาบ่มีหยัง
<laughs> เออ
แต่คันบ่มีรถแล้วไป
บ่
เช้าแรงบ่
<laughs>
แต่ว่ามีรถแฮงเต็กแล้ว
ขามา
บ่
เลยเอาไป
อืม
น้อยรถน้อยรถเลยแหละ
เดี๋ยวไปเรื่องมันสิมาแล้วนะ
<chuckles> <laughs>
โอ้ยรถเกิดที่ว่าเนี่ยเนาะมากก็ ยันบ่ฮอดที่ในรถก็ได้
จะแตกก็แปะ
ตายข้างทางรถก็
คนตรวจบ่ตรวจได้บ่
คนจะตรวจเด้บ่กล้าขี่มามันไกล
อืมแม่นแล้วเส้นทางมันก็ไกล ถ้ารถบ่ดีแน่ก็โอ๊ยตายเดะ
ตายแล้ว ขี่รถใหญ่ขึ้นมามันเพิ่นรับส่งกันมาอยู่อ่ะเป็นเบียด
อืม
ขี่รถจักรน่ะยอมแล้ว
ไกลเนาะ
ไกล
อีกอย่างก็รถรางเราก็บ่สมบูรณ์ มาก็เสี่ยงหั้นแหละ
แม่นแล้วบ่
ไปเลย
ไปตั้งที่ได้ติอันนั้นเดี๋ยวก่อนแล้วบ่
<chuckles> อืม
ตั้งเออ
แนวไผเอามันนะเนาะคักไผคักมัน
มันเลย
อืมสำบายแบบนี้ก็ได้ ใครดอกขุดขุมห้องน้ำก็คือสิอ่อนคักอยู่ มีหินมีหยัง
อ่อนอยู่
อืม
เจ้าของคนได้พุทธ
บ่เจ้าของขุด
มาตัดพุทธแรงวานนี่พุทธ
อื ม
หน่อยนึง
หกท่อน
ก็เลย เนื้อ
อืมท่อใหญ่ดีนี่เนาะ
อ่อนอยู่แล้ว
ที่ดินดง ดินแห่ดินหยังบ่มีสำบายขุดแบบนี้
คนมาขุดก็ ง่ายอยู่
แม่นบ่เมื่อยปานใดแบบนี้ แถวบ้านเราเด้เนาะขุดหน่อยหนึ่งก็โอ้ยเป็นดินแห่
บ้านเฮา
แข็งก็แข็ง ลงไปก็ทั้งดากทั้งพะลานแหละ <laughs> ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาเจาะมาดินมาส่องเบิ่งช่างบ้านเดียวกัน โอ้ อืม นั่นก็เทคานทับแล้วก็ก่อขึ้นปิดเรียบร้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถือว่าไวเนาะทางเพิ่นก็ได้สามคนเฮ็ด
แล้วแหละ ไปมา
<laughs>
เนาะ
แข่งกันบ่ติ เดี๋ยวทางนั้นก็มาซอยทางนี้บ่ <laughs>
ไปมันได้ได้แต่เพิ่นก็ไปตั้งห่างกันได้
เอ้าบ่ <laughs> เอ้าว่าซั่นบ่
บ่ได้จอยได้ของเมีย
พายไผพายมัน
ไปเลย
อืม
จะได้สิติดเองซะหน่อยไว้ใช่ไหม
<laughs>
มันสิยากมันนะ
สิตีกันเนาะจังได๋ว่าเอ้าก่อขึ้นมาฮอดนี่ของเจ้าได้อยู่ว่าอยู่แล้วเนาะ <laughs> เออพายไผพายมันแค่นี้
น้อยมันสิยาก นี่ของเจ้าที่รถเหรอ
ให้เราพร้อมเพรียงกันเฮ็ดก็แล้วไวคือว่าแหละ เอาทางนี้เพิ่นก็ก่อข้างหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าก็มีประตูเนาะใส่ ข้างข้าง อ่าเพิ่นก็ใส่เหล็กใส่ลาเรียบร้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะจังไรคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปพ่อพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาเจาะเบิงสร้างบ้านเดียวกัน อ่าแวะมาเยี่ยมมายามหรือว่าไถ่ถามเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครั้งนี้ก็โอ้ยโคตรไวพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ ถือว่าไวพอสมควร อ่า ดีมกดีใจนำผู้ที่ อ่าเจ้าของบ้านเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ทางผู้ใหญ่ซอยสู้เข้ามาจนอยากแล้วพี่น้องเอ้ย อีกบ่นานเนาะ จังไดคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อน ไว้พบไปพ้อสนุกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี